สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานคนทำทางนะครับ วันนี้เราจะมาเทลานกันนะครับ เราได้มาเข้าแบบไว้แล้วนะครับ มาดูกันครับ เราจะใช้อยู่ประมาณ12คิวนะครับในนี้
นี่15 คิวไง
ได้12 15คิวกว่า เลยด้านหน้าเลย โอ้ ตอนนี้เราเริ่มเทตั้งแต่2 โมงเช้านะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องขัดหน้าด้วย มาดูกันอีกทีครับ ตอนนี้มาเทล็อกข้างหลังแล้วนะครับ
เนี่ยแดงอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเหมือนกับที่ถามเนี่ยที่เทเลอร์
อยากได้เสื้อสีแดงเหรอ
มาไม้เดือน
ว่าอีกจะดีทำไมไม่เห็นเสื้อ
นี่แผงที่2นะครับ อันที่3เสร็จแล้วนะครับ น่าจะเหลือประมาณอีก2คิวปิดแบบ
เหี้ยเอง เอาแล้วลูกชิ้นเป็นออกมา
เดี๋ยวล็อกนี้ไว้เทพรุ่งนี้นะครับ กับล็อกฝั่งทางโน้นนะครับ แล้วก็ข้างหน้าอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาเทต่อนะครับ เราเว้นไว้หลายวันเพราะว่าฝนมันตกนะครับ เราจะมาเทต่อกันแล้วนะครับ ตอนนี้รถปูนเข้าได้นะครับ ที่แรกมันเละนะครับ รถปูนเข้าไม่ได้ เราจะมาเทนะครับ ทั้งหมด3ล็อกนะครับ ประมาณ40กว่าคิว ตอนนี้เรากำลังคอยรถปูนนะครับ มาคอยติดตามกันเลยครับ ตอนนี้รถปูนมาแล้วนะครับ เราจะเริ่มเทกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเทด้านหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้คันที่สองมาแล้วนะครับ อ๋อคันที่สามก็มาแล้ว อ๋อถอยมาถอยมา อีกหน่อยหน่อย โอ้ ตอนนี้เราเริ่มเทตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ก็ไม่เช้าเท่าไหร่2 โมงครับ จะติดหรือเปล่าครับตรงนี้ เดี๋ยวนุ่งก่อนก็ได้มั้ง เหลืออีกเที่ยวนึงนะครับ ฝั่งนู้นเราต้องเอาไว้ก่อนแล้วนะครับเพราะรถขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เราเทได้2แผงนะครับ ข้างหน้ากับด้านข้าง ไม่ต้องเอาของไว้เด้อเก็บกลับเด้อ มาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวคอยขัดนะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็คอยขัดอย่างเดียวนะครับ
เอาเนี่ยประคองไว้ดึงไปอีกสักบาทนี่
เจี๊ยบอยู่ไหน
มีเจี๊ยบไม่มีหรอก
กินอะไรไล่โควิดอ่ะ
โอ้ยมานั่งนะทอ กูจะดูก็ทำพริกเกลือกันจะได้ทำเป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะออกไปขายผลไม้ดองแล้ว
กินมะม่วงทานโควิด
เอาไม่ใส่พริกอีกเหรอ
พอแล้วมั้ง
บ่เผ็ดปานไหน
แดงมันนกเอี้ยง
เอาไม่เผ็ดก็ใส่โลด จะยืนนั่งน้ำลายไหลอยู่ได้ไม่เอาอ่ะ
นี่แน่สายรั่ว
ไอ้นี่นี่
ขนาดว่าไอ้การบอกว่าพริกเผ็ดนะเนี่ย
คน
เก่าบอกไม่เผ็ดอีกโอ้ย
กูผสมเองกูยังกระหยาดตูดเลย
ห้องน้ำอยู่ไกลบ่เนาะวะนี่
กูไปหาหมอเป็นบอกว่าท้องอืด
นี่ไง
ฮะ
หมอเพชรถามว่าท้องอืดแล้วตดไหมผมไม่ตด
นี่ไงตรงนี้ก็มี นี่ก็มี นี่ก็มีเยอะแยะ
ไอ้ตะขี้
ในอบต
เอ้า
ตอนนี้ต้องกินมะม่วงคอยครับ
แล้วไปเอาปลั๊กไว้ไหน
คอยขัดหน้าปูน
เป็นได้ตังกี่บาทมันนี่
20 บาท
20 บาทหมดยัง
อยาก
ไว้เอี่ยวไว้เอี่ยว
ให้
เอาสูงเอาต่ำ
ให้ลูกพี่ไปแล้วนะ
ให้กูตอนไหนวะ
ก็เอ๊ะก็ลูกพี่บอกว่าจะสุหารกันแล้วนะ
โอ้ยหารก็ไปหารกันเองก็อย่ามาเอี่ยวกันหนูเด้อ
แต่แปมเขาบอกโควิดอ่ะให้กินเหล้า2 เป๊กมะนาว2 ซีก
โอ้ยหมดไป
พี่อ่านอันนี้เองเนาะผมไม่ได้บอกเลยพี่อ่านในเน็ตเอง
ไม่บอกให้ฟัง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หมดไปขวดเล็กแล้ว
มัน เขาก็แก้โควิดหาย
หมดไปขวดเล็กแล้ว
เกินอันนั้นเกินตำราแล้ว
ไม่ได้แดกแล้ว
เหล้า2 เป๊กมะนาว2 ซีกถ้าไม่มีมะขามเปียกก็ได้มะขามเปียกก็ได้
มะขาม มะขาม
มะขามตั้นหนึ่ง
ไอ้โม่สองที
ตอนนี้เอาเครื่องขัดมาแล้วนะครับ
ใหญ่ อุ้มถาดเอาถาดน้ำ
วางในปูนเลยวางในปูนเลยเดี๋ยวปั่นเลย
เขาเตรียมพร้อมแล้วเฮีย
ก็เขายังถามเราว่าเราไปทำโครงเหล็กไหม
อยากได้แต่
แต่คนเราไม่พอ
ไปไม่ได้ลึก
ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน
ใส่น้ำนี่แล้วบัด แข็งละ
วันนี้เราขัดแค่ขัดหยาบนะครับ ฝนจะมาอีกแล้วนะครับ ฝนมืดมาแล้ว จะทันไม่ทัน มาดูกันอีกทีครับ เครื่องนี้ผมขัดนะครับ เครื่องนี้ผมขัดเอง เครื่องโน้นให้คนงานขัด โอ้ย ตกแล้วครับ ภาวนาอย่าให้แรงอย่างเดียว ฝนตกแล้วครับ เสร็จแล้วครับกับงานเทลาน ทีแรกนึกว่าจะเจอฝนแล้วนะครับ พอดีฝนหยุด
เฮ้ย อะไรเว้ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เฮียเขาเลย มาก่อนเนี่ยผมยาวไม่ได้ต้องให้กินผมให้
มัดแน่นป่ะนะดูป่ะนะ
วิ่งกันก่อน
เดี๋ยวให้ ห้อนเถอะวะ